จ้าทุเรียนสวยๆ เต็มรถเลย ทุเรียนข้างล่างเป็นมะนาวนะคะ เตรียมพร้อมไปตลาดพรุ่งนี้เช้า โอ้ มะนาวลูกใหญ่มากเลย อันนี้ไปเอามาจากตลาดไทจ้ะ ตลาดไทจะถูกกว่า สี่มุมเมืองผักถูกกว่า ซื้อของตลาดไปขายจ้ะ ไม่ไปกับสวนนะ ไปกับสวนนี่ลำบากมาก มันไปไกล ก็ได้อย่างเดียว นี่เราเคยขายหลายอย่าง ทุเรียนจ้าทุเรียน กินทุเรียนกันเด้อพี่น้องเด้อ ทุเรียนกันจ้า เอ้า ข้างล่างเป็นมะนาวนะคะ ข้างล่างเป็นมะนาว บนเป็นทุเรียนค่ะ ทุเรียนจ้าทุเรียน ทุเรียนหมอนทอง กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมาก ถ่ายคลิปกลางคืนพี่น้อง แสงสว่างบ่เพียงพอ เพราะมันอยู่ในท้องรถ ได้ขึ้นไปเปิดไฟรถ ไฟรถก็มีดอก ยายบ่ได้ขึ้นไปเปิด ข้างล่างเป็นมะนาว ข้างบนก็เป็นทุเรียน เต็มคันรถเลย ผลไม้ก็มีสองอย่าง เพราะว่าใส่ทุเรียนแล้วไม่มีที่ใส่ มีแต่แตงโมกับทุเรียน ช่วงนี้คนกินทุเรียนนะคะ ทุเรียนโลละ 100 บาทเอง ทุเรียนโลละ 100 ทุเรียนถูก ปีนี้ทุเรียนถูก มันมาจากหลายที่ คนนั้นก็ปลูก คนนี้ก็ปลูก พี่น้องเอ้ย สินค้า ผู้ใดมีที่มีทางปลูกได้หมด ทั้งสวนยาง สวนทุเรียน สวนยางก็กรีดยาง เงาะทุกมื้อนี่บ่ค่อยมี เขาปลูกทุเรียนกัน ทุเรียนมันได้ราคา เก็บง่ายทุเรียน หน่วยใหญ่ เงาะนี่หน่วยน้อย เงาะเดี๋ยวนี้อยู่สวนโลละ 5 บาท คันเขาเก็บขายให้แล้วโลละ 10 ไปเก็บเองโลละ 5 บาดนี้ค่าขนส่งเด้บาดนี้นะ แพงนำค่าขนส่งเด้บาดนี้ อันนี้ซื้อกับสวน ค่าขนส่งแพง ค่าน้ำมันนี่แพงหลาย ก็เลยมาบวก บวกส่วนสิเหลือเป็นกำไรพี่น้อง บวก บวกเข้าไป บ่บวกก็บ่เหลือเนาะ ไหนสิค่าสึกหรอ ไหนสิค่าน้ำมัน เวลาทุเรียนเป็นราคาเพิ่นก็ได้กำไรหลายแล้ว ชาวสวนทุเรียน ปีนี้ก็บ่เท่าใดแล้ว ขอบคุณมากมาย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุเรียนจันทบุรี มาจากหลายด้านพี่น้อง ว่ามาทางใดแน่ ทุเรียนสวยงามมากเลยค่ะ ทุเรียนสวยงามมากเลย